ครับสวัสดีทุกท่านครับสวัสดีพี่ต้าครับสวัสดีครับสวัสดีคุณมารีฮะซีอองเราเชิญตรงกลางเลยครับครับผมสวัสดีครับโอ้ในทางที่เรารู้กันนะครับว่าวันนี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งวันครับพี่ต้า ที่เรารวบรวมอินฟลูเอนเซอร์เอาไว้เยอะมากๆเลยทีเดียวแล้วก็นอกจากนั้เนี่ยเป็นการรวมลูกค้าหลายๆท่านเลยทีเดียวเอาไว้ในงานนี้นะครับแต่ก่อนอื่นเลยนะครับผมขอความสัคัญที่จริงและกันนะครับสำหรับใครที่เพิ่งลงทะเบียนไปเมื่อกี้นี้ขออนุญาตนะครับให้คอนเนคเชียต่อกับโซเชียลของแต่ละท่านด้วยแล้วกันถ้าสมมุติแต่ว่าใครอยากได้รับทาราวันนะาะในงานวันนี้นั่นเองครับอ่าอย่างไรฝากด้วยนะครับระหว่างฟังไปเปินๆก็ r e g i s t e r ร์ครับขอรนด์ผัดฟองของเราเนื่องจากว่า โอ้โหแขกผู้มีเกียรติของเรามีหลายท่านใช่ครับในการที่คําถามของเราก็มีพอสมควรครับผมดังนั้นเราไล่เรียงกันไปถ้าใครอยากงับหมายความว่าถามไปแล้วอยากตอบคาถามนี้นะฮะก็ตอบได้เลยทูกคนเลยครับอ่ะงั้นเดี๋ยวในเมื่ออินฟลูเอนเซอร์อยู่เยอะแบบนี้ฮะผมขอยญาตถามก่อนเลยละกันครับนะครับว่าอินฟลูเอนเซอร์คืออะไรครับแล้วทําไมตอนนี้เนี่ยกระแสบ้านเราถึงเป็นที่นิยมกันมากขนาดนี้ครับ คำถามนี้ขยักตอบก่อนใั้นั่นสินั่้ง่ะียวสิผมให้สาวสวยข้างผมก่อนผมเชิญขึ้นมาก่อนให้คุณโมตอบก่อนให้คุณโมตอบก่อน influencer influencer คืออะไรทำไมกระแสมาจังถูกต้องครับผมคุณจะเอาภาษาง่ายๆเมื่อก่อนเนี่ยมันก็จะเริ่มจากคำว่าเด็กไอดอลนักรีวิวต่างๆทีนี้เนี่ยพอมาเป็น influencer เนี่ยณปัจจุบันนี้ด้วยสังคมที่มันกว้างขึ้นนะนะคะอย่างอามินาเป็นนักแสดงตั้งแต่แรก เราก็จะรู้สึกว่าโหแสงไปทางเขาค่อนข้างกันเยอะนะคะในณปัจจุบันนี้นะคะด้วยความที่เราอาจจะรีวิวได้ไม่เท่าเขาหรือว่า Market i ตตต่างๆน่าจะเทไปทาง Influencer มากกว่าทุกวันนี้กระแสคนรู้จักจะไปทาง Influencer ซัส่วนใหญ่หนึ่งมาเป็นเพราะสังคมสองความนิยมสามเนี่ย อยู่ที่ประสบการณ์ฝีมือคาแรคเตอร์ส่วนตัวคนจะชอบดูอะไรที่มันไม่ซ้ำจำเจกันมากกว่าเช่นคนนี้มีคาแรคเตอร์ที่เฉพาะเจาะจงของตัวเองคนนี้แต่งตัวแปลกจากคนอื่นคนนี้มีวิธีการรีวิวสินค้าในแบบที่คนอื่นไม่ได้ทำก็จะได้รับความสนใจมากขึ้นอย่างตัวคุณโมยที่ถือว่าเป็นอินฟลูเอนเซอร์ด้านไหนดั่นสิ คหถามเองไหมเอ๊ะใช่เออคือจริงๆอย่างอย่างบทบาทหน้าที่อย่างโมนะคะก็จะเป็นการที่ลูกค้าติดต่อเรามาเอาไนไหนติดต่อเรามาว่าอยากให้เราทําตัวนี้ตัวนี้โดยเล็งเห็นว่าเราเหมาะกับสินค้าในรูปแบบนั้นๆซึ่งพอลูกค้าบอกว่าเราเหมาะเราจะต้องมาตีโจทย์และนั่งทำคอนเทนต์ว่าเราควรทำอะไรเพื่อให้สินค้านั้นดูโดดเด่น และทำให้คนสนใจในวิดีโอที่เราสื่อออกไปให้ทุกคนเห็นโลกมันเปลี่ยนไปใช่ไหมราเปี่ยนไปเยมากใ่ครับผมอ่าวผมให้คุณโมนิดหนึ่งครับในอุตสาหพยายามตอบเป็นคนแรกครับติเ้นติเต้นติดเต้นเป็นตเป็นที่2นที่สอ้นตครับ้นติคเต้น้าเ้นต่ดเต้ติด้ายิด้นตุด้าติดเ้นค คำถามเดิมเลยอะค่ะคำถามเดิมเลยครับตายตาโอเคค่ะก็ <laughs> จริงๆก็อย่างที่ที่โมบอกค่ะว่าเอ่อก่อนอันนี้ก็จะเป็นฟิลเน็ตไอดอลมาก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็อินฟลูเอนเซอร์ชัดๆเลยมัน,มนก็คือคนที่มีค่อนข้างมีิพนนะคะในในในการชักจูงคนอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่า หลายๆคนเวลาอินฟลูเอนเซอร์พูดอะไรไปก็จะเชื่ออย่างแน่นอนแล้วบางทีอย่างเราบางทีเราก็ไม่ได้เป็นอินฟลูเอนเซอร์ตลอดรเราก็เชื่อในสิ่งที่อินฟลูเอนเซอร์พูดเหมือนกันอ,อะไรอย่างเงี้ยค่ะเาก็เลยคิดว่าปัจจุบันนี้มันสำคัญม,มากๆ กับอาชีพนี้อะไรเงี้ยค่ะกับกับอินฟลูเอนเซอร์ที่จะมีบทบาทในปัจจุบันนะรับง่ายๆทุกวันนี้เราทุกคนต่างอินฟลูเอนซ์กันแล้วกันใช่คนมีอิทธิพลกับผมเรื่องนี้ค่ะผมมีอิทธิพลกับคุณเรื่องนี้ใช่ครับผมโลกยุคนี้มันก็แปลกดีที่เราเข้าควบกันครับอ่ะคุณหลุยมันอยากตอบแล้วคุณหลุยคุณหลุยไหมคุณหลุยมันอยากตอบแล้วคุณลุยตอบครับเชิญครับขอบคุณครับความจริงที่พี่โมกับพี่ฟ้าตอบไปก็ค่อนข้างจะครอบคลุมมากแล้วนะครับครับ เดี๋ยวได้พูดทีละคนครับส่วนตัวผมนะครับผมมองว่าอินฟลูเอนเซอร์ก็คือบุคคลที่มีมีความโดดเด่นมีจุดยืนที่ชัดเจนบนโลกโซเชียลมีเดียครับคือไม่ว่าจะเป็นคนที่มีความรู้ด้านใดด้านหนึ่งมีความสามารถหรือว่ามีสไตล์ที่แบบโดดเด่นออกมาแล้วที่สำคัญครับคือสามารถที่จะอิมโฟเ n นซ์คนอื่นๆได้ สามารถที่จะให้คนอื่นแบบดูว่าสิ่งที่เราทำมันดีนะแล้วเขาก็ทำตามหรือว่าสามารถที่จะพรีเซนต์โปรดักต์หรือว่าองค์ความรู้อย่างหนึ่งได้ครับครับผมนี่นะครับคำตอบหล่อมากเลยทีเดียวเนี่ยน่าตา่หล่อแล่ะคำตอบน่งหล่ออีกครับผมอ่ะอีกหนึ่งข้าแล้วกันนะฮะวิลลี่ครับนี่ต้องถือว่าเป็นนักแสดงวัยรุ่นซีรีส์วายนะคะครับผมก็สำหรับผมนะครับเออออเออเอเอนเซอร์ก็เป็นกลุ่มคนที่ได้รับการออมเับได้รับการชื่นชมจาก ทุกคนในโซเชียลมีเดียนและครับผมแล้วก็เขาเผมมองว่าทุกคนมีความเลฟิเซนต์ของตัวเองความเป็นตัวของตัวเองในการที่ถ่ายทอดออกมาให้ทุกคนได้เห็นและทุกคนได้ชื่นชอบเขาในแบบที่เขาเป็นอย่างเงี้ยและเขาสามารถจูงใจสร้างแรงบันดาลใจในมุมต่างๆให้กับคนที่เขาติตดติดตามของเขาให้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องสังเกตที่ว่าเราจะตามอินฟลูเอนเซอร์ต่างๆแต่เราจะตามเขาเพราะอะไรเขาทําให้เรามีความสุข เขาทําให้เรามีอิมโหมดเชนัลต่างๆเป็นสิ่งสําคัญในชีวิตประจำวันเราเนี่ยผมมองว่าเออเป็นสิ่งที่ดีมากๆเลยครับครับช่วงนี้อินฟลูเอนเซอร์ในมุมหนึ่งของน้องเบลลี่ก็คือต้องสามารถสรัสร้างความสุขให้กับผู้คนได้ด้วยใช่โอ้โหยอดเยี่ยมมากๆไหนๆก็ไหนๆละคุณหยาดพิรุณครับอีกสักคนหนึ่งนะคำตอบดีหมดเลยก็ครบกันหมดแล้วนะคะจะไม่ตอบก็ไม่ได้นะครับสำหรับหยาดหยาดว่าอินฟลูเอนเซอร์มันก็คือตรงตัวเลยนะคือการที่คนคนหนึ่งเนี่ยเขามีสตอรี่เรื่องราว และที่สาคัญมากกว่าสตอรี่เราคือไอเดียโดยเฉพาะคอนเทนต์ไอเดียนะคะที่เขาอยากจะสื่อสารกับคนที่เป็นโลกยุคของเขาเรียกว่าโลกไร้รมแดนเราอย่ใช้คํานี้ได้เลยคือ,อมีเรื่องราวที่อยากจะสื่อสารกับคนทั่วโลกอย่างีดีกว่านะคะผ่านรูปแบบของเขานะคะจะสังเกตว่าเฮ้ยหลายคนมีสไตล์ของตัวเองแล้วก็เป็นที่น่าจดจำนะบางคนถ่ายทอดโดยการ สร้างเรื่องราวสร้างตัวละครขึ้นมาบางคนร้องเพลงอะไรอย่างเงี้ยนะคะคือเดี๋ยวนี้มันครอสกันไ e ครอสกันมาระหว่างลูเอนเซอร์หรือนักเล่าเรื่องนะคะบล็อกเกอร์ต่างๆคือคือทุกคนก็เลยเป็นอินฟลูเอนเซอร์ได้หมดเลยอะไรประมาณเนี้ยค่ะครับผมนะเพราะฉะนั้นเราทุกคนก็สามารถเป็นอินฟลูเอนเซอร์ได้ครับฮะขอแค่เราทําอะไรบ้างถูกต้องครับผมคือมันต้องเริ่มจากการเริ่มต้นนั่นเองก็เดี๋ยวตอนนี้อยากจะถามนิดนึงค่ะว่าแต่ละท่านเนี่ยเริ่มต้นเป็นอินฟลูเอนเซอร์ได้ยังไง ลองช่วยแชร์ประสบการณ์หน่อยลกันเพราะว่าวันนี้ที่เรารู้กันครับว่าในงานของเราเนี่ยมีอินฟลูเอนเซอร์หน้าใหม่ที่เพิ่งจะเริ่มแค่เดือนเดียวก็มีเพิ่งจะเริ่มอาทิตย์ที่แล้วก็มีครับให้แต่ละท่านช่วยแชร์ประสบการณ์หน่อยละกันครับคิดออกตอบก่อนได้นะไม่จําเป็นต้องเป็นคุณโมเสมอไปงั้นเป็นพี่หยาดก่อนไหมครับพี่หยาดพี่หยาดก่อนได้เลยครับของหยาดมันเริ่มมาจากหลายๆคนน่าจะเริ่มมาพร้อมหยาดอะค่ะก็คือยุคอินฟลูเอนเซอร์ยุคโควิดนะคะคุณคุณไม่รักคำนี้มันคือการที่ โควิดแล้วเราไม่มีงานทานั่นแหละพูดง่ายๆอยู่บ้านมันว่าอยู่บ้านแล้วมันมันเกิดอะไรรู้ไหมคะมันเกิดที่เราได้อยู่กับตัวเองแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยพอเราได้อยู่กับตัวเองอะ่ะเราอยากถ่ายทอดหรืออยากส่งสารเนี้ยในวันที่เราออกจากบ้านไม่ได้อ่ะคะ่ะไปให้คนได้ได้เหมือนแบบได้พูดคุยกันนะคะได้แชร์เรื่องราวของเรา <c oughs> หรือแม้แต่เราได้รับรู้เรื่องราวของเขาจากที่บ้านของเราอย่างเงี้ยอยากจะเริ่มจากการน,นั่งไลฟ์ใน u t u b e อะ่ะค่ะ เสร็จแล้วก็เปลี่ยนเป็นไลฟ์พูดคุยบ้างร้องเพลงบ้างกินข้าวโชว์กันบ้างหัวดันไปหัวดันมากับแฟนๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ด้วยความที่เราชอบร้องเพลงก็เลยเริ่มทําเพลงขึ้นมาที่ทุกคนน่าจะรู้จักการยังจําเพลงนี้กันอยู่ได้ไหมคะครับเพลงอะไรเอ่ยเงียบเลยเห็นไหมล่ะร้องร้องให้ฟังทีนึงเดียวคนร้องตามได้ร้องร้องตามเลยร้องตามถ้าร้องปุ๊บนี่ร้องตามกันได้ไหมอ่ะครับลองดูก่อน้องดยกันได้ไหมมาดองกันได้ไหมครับเล่นให้ ไม่ใชชไม่ได้เราได้แค่ไหนไหมคัใครจะไปร้องตามไหวนะต้องเดินบนลู่วิ่งถึงจะร้องได้ใช่ไหมหลอะอย่างนี้อะไรอย่างนี้ค่ะมันก็เฮ้ยคนนี้ทำไมมาร้องเพลงบนลู่วิ่งได้จะพูดง่ายๆว่าของคุณหยาดเริ่มจากความบ้าและแตกต่างสนุกสนานดีกว่าแหมใจค่ะร้อเล่นร้อนเล่น ใช่ใช kind of like. ่ค oh, ่ะก็เริ่มจากการร้องเพลงที่หลับก็เลยเอาชื่นชอบอะไรอย่างเงี้ยค่ะครับผมเธอเป็นคนสนุกจริงๆครับผมไทเธอหนีเดินครับยอดครับตอนนั้นต้องบอกว่าเพลงของพี่หยาดที่ดังมากครับนะฮะดังต่อสุดๆเลยเดี๋ยวบิลลี่ครับยังไงครับผมอ๋อของผมก็เริ่มจากการที่เราเริ่มเป็นเด็กแคสโฆษณามาก่อนครับก่อนก่อนเข้าวงการแล้วเราก็ ค่อยๆลงโซเชียลต่างๆว่าผลงานโฆษณาของเราเป็นอะไรก็เริ่มมีคนเริ่มมาติดตามมากขึ้นแล้วก็ได้เล่นผลงานซีรีส์ต่างๆเนี้ยก็เราก็ได้มีผู้คนที่เขาชื่นชอบในด้านผลงานของเราลงถึงเขาชอบเรื่องไลฟ์สไตล์ของเราต่างๆในการที่นอกจากเราลงเรื่องผลงานแล้วเราก็ลงไลฟ์สไตล์เล่นกีฬาหรือว่าเต้นหรืออะไรต่างๆเนี้ยทำให้ผมเห็นอะไรบางอย่างเห็นที่ สร้างแรงบันดาลใจให้กับบางอย่างให้คนได้ลุกขึ้นมาอยากทําอะไรต่างๆ่ยผมเคยอ่านคอมเมนต์ของพี่ๆที่เขาคอมเมนต์ข้างล่างโพสตในพวกนี้ครับ<ม>เขาก็จะแบบว่าเออเห็นน้องลุกขึ้นมาทําอะไรแบบนี้ทําให้พี่อยากรุกขึ้นมาทําบ้างมันเลยทําให้เราคิดได้ว่าเอ้ยสิ่งที่เราทําสิ่งที่เราชอบสิ่งที่เราอยากจะถ่ายทอดออกไปสามารถ สร้างแรงบันดาลใจให้เขารู้ขึ้นมาทําอะไรอย่างหนึ่งได้มันเลยทําให้ผมรู้สึกเออมันดีจริงๆครับครับอ่าพอเราสร้างแรงบันดาลใจใคนอื่นถ้าเกิด feedback กลับมาเราก็อยากทําต่อใช่ผมอ่ามีใครคิดออกอยากต่อไหมครับจุดเริ่มต้นของตัวเองมาเป็นอินฟลูเอนเซอร์ได้ยังไงอ่ะน้องไฟงกนันอีกนะอราไฟผมขอฝั่งนู้นก่อนขอฝั่งนู้นก่อนขอฝั่งนู้นก่อนคุณหลุยส์คุณโมมนนี้คุณละอ่าคุณหลุยส์พร้อมครับเชิญครับน่าเชิญครับ ครับผมของผมก็คือย้อนไปผมเป็นนักแสดงช่อง7นะครับ,รบก็เล่นละครมาประมาณ7ปี8ปดีแล้วครับทีเนี้ยครับเริ่มแรกสุดเรามีโซเชียลมีเดียมาก็เพื่อที่จะคอนเนคกับแฟนคลับของเราแฟนละครเพื่อที่จะพูดคุยกันเ,เรื่องละครแล้วก็เรื่องต่างๆครับจนกระทั่งวันหนึ่งช่วงนั้นผมเริ่มเล่นละครบู๊จำเป็นจะต้องฟิตขุนับออกกำลังกายหนักมาก ้พอเราออกกําลังกายแล้วทีนี้คนรอบตัวเราครับ,รบก็รบเริ่มมาถามเราว่าแบบเฮ้ยเ,เราจะต้องเหมือนเล่นเวทท่าไหนบ้างทานอาหารอะไรหรือว่าจะเพิ่มกล้ามเนื้อลดน้ำหนักทํายังไงรเราก็จะตอบคนเยอะมากจนกระทั่งเราคิดว่าแบบเออความจริงเราก็มีช่องทางในการสื่อสารอยู่ก็ค,คือ,อ,อช่วงนั้นไอจี ครับครับเราก็เลยเริ่มทำพวกคลิปออกกำลังกายแล้วก็สอนออกกำลังกายในไอจีครับแล้วก็คนก็ตอบรับดีมากครับตอบรับดีมากเราก็เลยมองว่าโอเคจากการที่เราไปนั่งตอบทีละคนเราสามารถสื่อออกไปให้คนได้รับฟังกันเป็นพันๆหมื่นๆคนโดยช่องทางเดียวครับครับอันนี้ก็คือเป็นจุดเริ่มต้นของเพราะฉะนั้นมันก็มาจากผลข้างเคียงของการทํางานของเราทำห้เราค้นพบอีกด้านหนึ่งก็คือเราหุ่นดีเราออกกำลังกายเก่งคนชอบดูเราโป๊ การร้องเลยออกกำลังกายชอบดูคนออกกำลังกายคนเราเล่นมุกเตะทุกคนเงียบกันหมดเลยเออฮะเงเป็นคนเงียบกันหมดเลยเอ้ยแต่จริงๆนะไอดอลสายออกกำลังกายมีเยอะมากนะผู้ชายใช่นะครับคนตามเร็วมากเพราะมันดูออกกำลังกายบางทีมันไม่ต้องฟังก็ได้ไงมันเห็นภาพมันก็พอแล้วครับผมนะฮะคุณโมเนี่ยคิดนานสุดเลยครับผมคิดออกอย่างจุดเริ่มต้นคืออะไรเล่นละครมาเป็นสิบปีแล้วเนี่ยนะจุดเริ่มต้นของโมก็คือ เราเริ่มต้นมาจากนักแสดงช่องเจ็ซึ่งเราอยู่มา15ปีครับในทำไม่า่าสิ้าปีมันไม่ได้นานเลยเออไอสิบ้าปีของโมงเนี่ยโมอยู่ในเจนที่นักแสดงอยู่แต่ในกองถ่ายตลอดยี่ชั่วโมงจนวันหนึ่งโซเชียลเริ่มเริ่มเข้าม,มา,มาแพลตฟอร์มต่างๆเริ่มเข้ามาครับอ่าเ <c oughs> ส้นทางการดูละครหรือซีรีส์มันค่อนขางเยอะขึ้น แล้วแหวกแนวไปในหลายทิศทางมากขึ้นวันหนึ่งที่โมอ,ออกไปอยู่ข้างนอกแล้วมันมีกระแสคำว่ารับเพื่อนออกมาไม่ได้อยากพูดถึงเรื่องนี้นะคะขอโทษทีแต่ว่าพอคนได้รู้จักกลุ่มของเรามากขึ้นรู้ว่าเราเป็นคนยังไงหรือว่าเราเป็นคนตรงคนแรงคนนู่นนี่นั่นก็ ตอนนั้นก็ไม่ได้คิดว่าคนจะชอบเพราะ<ม>ว่าเราก็เป็นอย่างนี้มาโดยตลอดครับพอคนเริ่มสนใจเราและแอนนาเริ่มขายของร่วมกันทาโลชั่นทําครีมงามขาต่างๆร่วมกันมาก็รู้สึกว่าเออโอเคมันมีแพลตฟอร์มที่จะทาให้ให้คนรู้จักเรามากขึ้นและเราขายสินค้าได้ด้วยครับผลที่ตามมาขึ้นหนึ่งคนรู้จักเราอยู่แล้วสอง ถ้าไม่พูดก็ไม่ได้มันก็คือเม็ดเงินอื่ะสามเราได้ประสบการณ์ทั้งดีและไม่ดีอมันก็เป็นประสบการณ์อย่างหนึ่งของของการเป็นอินฟลูเอนเซอร์ถ้าน้องคนไหนอยากเป็นอินฟลูเอนเซอร์ยังไงก็เลือกประสบการณ์เหล่านี้ไม่ได้ยังไงก็ต้องเจอฟิดแบเจอฟิดแบ็กทั้งดีและไม่ดีอยู่ที่ว่าเราเข้มแข็งมากขนาดไหนพอวนี่ครับนี่สอนเป็นตัวด้วยนะเพราะฉะนั้นเป็นอินฟลูเอนเซอร์ไม่ใช่เรื่องง่าย ต้องเจออะไรเยอมากมายนะครับะะสุดท er ้ายครับคุณฝ้ายครับเริ่มมาเป็นอินฟลูเอนเซอร์ได้ไงครับก็จริงๆฝ้ายจะมาจากนางงามนางงามก่อนค่ะแล้วก็มันเกิดปัญหาต่างๆที่ท <um> ี่มันมันปัญหาชีวิตในช่วงนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็เลยเหมือนเหมือนมันมีคนจับตามองเราตลอดเวลาในช่วงนั้นเพราะฉะนั้นด้วยความที่ยุคนั้นมันเป็นยุค f a c e b o o อ i n s t a g กรมอะไรอย่างนี้พอดีอะค่ะเราก็เลยถือโอกาสเอาตรงนั้นมามาเป็นตัวสร้างแรง,รงรบันดาลใจให้กับคนทีเ่เคยอาจจะโดนวุลี่่หรือว่าโดนมีปัญหาเหมือนเรารเราจะเป็นในแนวนั้นมากกว่าค่ะคก็จะมีการแบบว่า,เ,าเป็นการพัฒนาตัวเองในทุกๆด้าน ในตรงนั้นถ้าจะถ้าจะเป็นในในส่วนน้ำอะไรเงี้ยค่ะแล้วพอเราทําไปเออมันก็มีคนที่ทั้งชอบแล้วก็ไม่ชอบเหมือนกันนะอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็พัฒนาปรับปรุงคอนเทนต์ราไปเรื่อยๆเลือกสิ่งที่คนชอบเอามานําเสนอให้มากขึ้นอะไรเงี้ยค่ะครับ,รบนี่ก็เป็นจุดเริ่มต้นั้งแต่ละคนนะฮะสองคำถามสุดท้ายคพบนะครับแต่ว่าสองคำถามนี้อยากให้คุณมารีตอบด้วยอและอย่างแรกตอบก่อนเลยขอแค่ข้อเดียวครับให้น้องๆหลายคนเรียนรู้ไปพร้อมกับเราคิดว่าคุณสมบัติที่สําคัญที่สุด สำหรับการเป็นอินฟลูเอนเซอร์คืออะไรให้คุณมารีตอบก่อนขอข้อเดียวนะต่อคนครับ,รบสำหรับมารีนะคะถ้าถ้าเปรียบกับพี่พี่ทุกคนที่อยู่ข้างบนมารีคือน้องใหม่ที่นั่งอยู่ตรงนี้เลยสําหรับมารีมารีมองว่ามันคือความพยายามค่ะเพราะว่าการที่เป็นอินฟลูเอนเซอร์อย่างที่พ,พ,พ,พึ่งพึงพี่พีหลายคนพูดไปเลยคะ่ะว่ามันไม่ใช่มันจะมีฟีดแบ็ที่ดีเสมอไปมันเลยทําให้วันเนี้ย ถ้าเราเจอฟีดแบ็กที่ไม่ดีแล้วเราหยุดความพยายามลงไปเนี่ยมันอาจจะไม่ไปถึงจุดหมายปลายทางที่เราต้องการจะเป็นแต่ถ้าวันนี้ยู่ try so hard มันก็จะได้อยู่แล้วเพราะฉะนั้นคุณสมบัติก็คือ Never give up ใช่ค่ะอย่ายอมแพ้โอ้สมเป็น CEO ีโอทำไมฮะโลบตอบแทนคนอื่นบอกตายแล้วคุณสมบัติอะไรกันอีกบ้างน้องป้ายตอบก่อนบ้างครับไม่มีคำตอบให้คุณสมบัติที่สำคัญหนึ่งข้อ ก็คือการเป็นตัวเองค่ะการเป็นตัวของตัวเองเพราะสุดท้ายเวลาเราเราเป็นคนอื่นเราพยายามแบบที่จะเป็นเหมือนคนนู้นคนนี้คนนั้นสุดท้ายมันก็จะวกกลับมาที่การเป็นตัวเองอยู่ดีอะไรอย่างงี้ค่ะเพราะสุดท้ายแล้วการที่คนจะรักเราหรือว่าจะเกลียดเราหรือว่าจะทําตามเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะสุดท้ายมันก็คือการที่เราเป็นตัวของเราเองค่ะนั่นก็คือสิ่งที่ที่หนูคิดว่ามันมันเป็นสิ่งที่จําเป็นเพราะฉะนั้นคือ be real be yourself โอ้โหก็สอบเดียวแล้วต้องปรบมือร์ครับเชิญครับผมขั้นต่อไปตอบก่อนได้เปรียบครับเชิญครับตอบก่อนได้เปรียบครับผมผมมองว่าเอต้องเป็นคนที่มีความสุขกับสิ่งที่ทําอยู่ครับอืใช่ถ้าคุณเลือกที่จะทําตรงนี้แล้วคุณไม่มีความสุขไม่มีความสุขคือมันเป็นสิ่งที่เราเป็นตัวของเราเองนะฮะถ้าเราพยายามถ่ายทอดเรื่องเราออกมาโดยไม่มีความสุขเนี่ย ิ่งต่างๆมันก็จะออกมาว่ามันไม่ใช่ใช่เพราะฉะนั้นคุณจะทำอันานี้คุณต้องมีความสุขที่จะทำมันจริงๆลงสม่ำเสมอแล้วก็แฮปปี้ไปกับมันครับผมโอ้นี้ก็ตอบหล่ออีกแล้วฮะยอดฮะต้องต้องทำอะไรแล้วมีความสุขจะฝืนครับผมพิจารณาครับจริงค่ะทุกคนตอบมาจริงหมดทุกคนเคยได้ยินคํานี้ไหมคะใช่ได้นะคะกับกับสายงานของอินฟลูเอนเซอร์คือรู้เขารู้เรารบร้อยครั้ง ชนะห้าสิบครั้งก็ดีใจแล้วครับเพออย่างนี้รู้ของเราคือรู้ว่าตัวเองถนัดอะไรมีความสุขที่จะทำอะไรนะคะถ่ายทอดออกไปในรูปแบบของเราโดยที่ไม่ต้องฝืนจนเกินไปเพราะมันจะดูเป็นธรรมชาติแล้วมันจะถ่ายทอดออกมาได้อย่างต่อเนื่องและตลอดไปครับรู้เขาหมายความว่ารู้ว่าตอนนี้ในตลาดเขาต้องการอะไร,รเราตัวเราเนี่ยแมทช์กับเขาหรือเปล่า ถ้าแมชแล้วไปต่อทิศทางไหนไม่แมชปรับปรุงยังไงแค่นี้เลยค่ะครับเพราะไงว่ารู้จักตัวเองแล้วก็อินเทรนด์ด้วยทุกคราวทุกคราวตออดีแล้วครับผมโตนิเกสทุกคนตอบดีหมดเลยครับตอนนี้โมบินาเครียดมากแล้วนะครัสองท่อนสุดท้ายครับสองท่อนสุดท้ายเชิญครับเชิญเลยครับคุณลุยละคุณลุยละครับครับผมครับก็ความจริงที่พี่ๆทุกคนตอบมาก็สุดยอดมากนะครับมีอีกอย่างนึงครับก็คือในเรื่องการสื่อสารครับ วิธีที่เราจะสามารถสื่อสารและเราจะสามารถยืนอยู่ในจุดที่เราทำในสิ่งที่เราชอบครับแล้วความค reativity ที่เราจะสื่อออกมาให้คนดูคนอื่นๆได้รับครับทำยังไงจะทำให้น่าสนใจทำยังไงที่ข้อมูลของเราจะออกไปครบหมดหรือว่าถ้าเราต้องการจะขายผลิตภัณฑ์ก็ขายยังไงถึงจะให้คนซื้อซืครับโอ้โหหลอกว่าพูดยังไงว่าต้องเป็นนักสื่อสารที่ดีครับผมคับผมซึ่งมันก็ได้นะครับเรื่องนี้ผมมือ เอาล้วครับอย่าทำ <ผม S 1> อย่าทำอย่าทำให้ผิดหวังนะลูกคนสุดท้ายแล้วครับฮะเอาเป็นว่าโมจะแนะนำสาหรับคนที่อยากเป็นอินฟูหน้าใหม่ก็ได้ค่ะทุกคนต้องหาคาแรคเตอร์ของตัวเองให้ชัดว่าเราเป็นอย่างไรและต้องการจะทําอะไรหาจุดหมายของตัวเองให้ให้ให้พบว่า ฉันต้องการจะทำแบบนี้ฉันชืน่อนี้ต้องการขายอันนี้ต้องการทำแบบนี้พยายามคิดอะไรที่มันแตกไปจากคนอื่นๆไม่ได้หมายความว่าจะต้องเหมือนกับคนอื่นๆไปทุกอย่างหรือไปเรียนแบบเขาแต่ว่าเอาของตัวเองเสริมเข้ามาครับอันนั้นโมว่ามันก็ถามว่ามันใช้ได้ไหมมันก็ใช้ได้แหละแต่ว่ามันก็จะได้ใช้แค่ช่วงหนึ่ง แล้วมันก็จะหายไปเพราะฉะนั้นคนที่จะเข้ามาเป็นอินฟูคนใหม่ๆน้องๆที่อยากจะเข้ามาสมัครแพลตฟอร์มนี้แนะนําเลยว่าหาจุดมุ่งหมายของตัวเองให้เจอว่าเราต้องการทําอะไรหาตัวเองให้ชัดเพราะฉะนั้นเวลาคาแรคเตอร์มันชัดลูกค้าจะซื้อเราแน่นอนเชื่อเราสุดยอดอสุดยอดเลยขอจบตุณ กุศลเหมือนกันนะฮะกันคุกตอบเหมือนกันท <Rainbow noon. S 2> ุกคนตอบดีมากเลยคุณก็แซวสุดๆเหมือนกันนะฮะมันเป็นหน้าที่เราเป็นเล่าที่เราโอเคใช่ครับและสุดท้ายครับในฐานะที่ตอนนี้เนี่ยพวกเรามาอยู่ในครอบครัวของ a อฟบา t ์เทด้วยกันแล้วนะครับอยากจะให้แขกเชิญทั้งหมดก่อนละกันนะฮะก่อนที่เราจะไปถึง CEO ของเราผู้เชิญชวนอ่ะละกันครับให้อินฟลูเอนเซอร์ทุกคนเนี่ยหันมาร่วมลงแพลตฟอร์มกับเอฟบาร์เทอร์ครับเชิญเลยครับชั้ก่อนบ้างเนาะได้เลยรีบจริงเลยรีบจริงเลยรีบจริงเลยเอาเลย น่าสนใจยังไงมาสมัครกันหน่อยอเรามองว่าแพลตฟอร์มนี้มันเป็นโอกาสของทุกๆคนไม่ใช่เฉพาะคนที่อยู่ในนี้ทุกๆคนจริงๆค่ะพอเราได้สื่อสารลองอไปโซเชียลได้ออกไปจริงๆว่ามีแพลตฟอร์มนี้อยู่เนี่ยมองว่ามันคือโอกาสไม่ไม่ไม่ว่าจะเป็นคนที่ไม่มีคนติดตามเลยหรือเพิ่งเริ่มใหม่เลยอะมองว่าแพลตฟอร์มนี้ช่วยให้คุณมีโอกาสตร,ตรงนี้ได้ และคุณสามารถเห็นเม็ดเงินที่มันสามารถที่จะเข้ามามีในชีวิตคุณบวกกับประสบการณ์ต่างๆได้ดีเลยค่ะอันนี้เห็นด้วยกับแพลตฟอร์มนี้จริงๆค่ะเห็นไหมฮะครับผมเชื่อพี่โมพี่โมรวยมาแล้วนี่จะระลึกแล้วนะอีกนิดเดีครับผมอ่าอันนี้ไล่ไปครับคุณลุงก่อนครับคุณมารีคนสุดท้ายฮะน้องครับครับผมก็เอ่อผมมองว่าเอ็กราเดอร์นะครับก็คือเป็นการสร้างโอกาส เช่นเดียวกันครับคือสําหรับอินฟลูเอนเซอร์ทุกคนครับก็จะได้มีเหมือนนเะรียกว่ามีบ้านหลังใหม่ที่เข้ามาอยู่แล้วก็เป็นการคอนเนคโดยตรงเลยระหว่างอ2 b กับ B2C ด้วยครับก็เป็นโอกาสดีๆที่จะทํา ี่โบอกว่ามีโค้ชสร้างอาชีพใช่ไหมครับครับผมก็คือเป็นการสร้างอาชีพครับเป็นการสร้างโอกาสและสร้างอาชีพเพราะฉะนั้นก็จะทําให้อินฟลูเอนเซอร์ทุกคนสามารถที่จะเชื่อมกับลูกค้าได้ง่ายขึ้นครับครับอ่าตอได้ดีมือนเดิขอบคุณครับสัญญาครับโหสัญญาสัญลักษณ์อยากรู้สึกว่าคือไลฟ์เซฟเวอร์เลยอ่ะคือมาดามกำลังจะมาช่วยชีวิตของเหล่าอินฟลูเอนเซอร์อย่างเราๆเลยไม่ว่าจะเป็นหน้าใหม่หรือคนที่ทำกันมานานแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะเพราะว่า หลาหลายคนเนี่ยเป็นอินฟลูเอนเซอร์ทำคอนเทนต์อยู่มาสักพักหนึง่ง mm hmm. ก็ท้อถอยไปก็มีหยุดทําบ้างก็มีเพราะว่าต้องยอมรับว่าทุกอย่างมันมีต้นทุนนะคะการจะทําคลิปหรือคอนเทนต์ uh, content, หรืออะไรก็ต mm hmm. ามพอเรามีการลงทุนเนี่ยแน่นอนว่า เราจำเป็นจะต้องได้รับการสนับสนุนจากสปอนเซอร์นะคะคราวนี้ในการหาสปอนเซอร์เนี่ยมันก็โอ้โหมันไม่ใช่เรื่องง่ายเหมือนกันการที่มีแพลตฟอร์มหรือตัวกลางตัวเนี้ยมาช่วยเหลือพวกเราในการแมทช์กันร,ระหว่างตัวอินฟลูเอนเซอร์เองหรือลูกค้าเองหรือร่วมกันแชร์ไอเดียมันก็จะเป็นอีกหนึ่งคอมมิตี้ที่ที่เหมือนให้เราไม่ได้รู้สึกโดดเดี่ยวอะค่ะเหมือนทํางานร่วม,ม,มกันไปอะคะ่ะก็อันนี้ก็ต้องขอบคุณทางเน็วอเตอร์มากมากเลยนะคะครับเป็นเหมือนการของอินฟลูเอนเซอร์ครับผมทำอินฟลูเอนเซอร์ไม่โดดเด ปิลลี่ครับเชิญครับสำหรับไปเฮฟบ้าได้ผมรู้สึกดีมากๆเลยครับเพราะว่าอย่างที่บอกว่ามันลดเพนพอยต์ต่างๆแกลบช่องว่างต่างๆที่มันเกิดขึ้นทําให้รู้สึกว่าเราเหล่าอินเวอรเซอร์ต่างๆไม่โดดเดียเด่ยวอย่างที่พี่บอกว่ามันรู้สึกว่าเรามาร์เก็ตเตอร์กับอินเวอรเซอร์จะได้มาเจอกันบางทั้งที่แบบว่าปกติแล้วมาร์เก็ตเตอร์ก็จะหาอินเวอรเซอร์ที่ไม่รู้ว่าโปรดักต์ของตัวเองจะหาอินเวอรเซอร์ยังไงให้ตรงกับโปรดักต์ของตัวเอง ตัวนี้ก็จะช่วยออกมาได้ดีมากๆทำให้ปลาเกตเตอร์สามารถพิกอัพได้ตรงจุดที่โปเซอร์ครับง่ายมากครับผมโอเคครับสุดท้ายครับสุดท้ายครับก่อนที่จะไปถึงซีอีโอของเราเชิญเลยครับ ค่ะก็จริงๆแฮปปี้ชอบมากค่ะเพราะว่าหนึ่งเลยมันมันบวายด้วยในตัวนี้ค่ะบางทีเราก็อาจจะสามารถรับงานจากลูกค้าต่างชาติ<ช>อะไรใดๆได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ประเด็นหลักสําคัญก็คือลูกค้าก็จะสามารถจ้างเราได้อย่างตรงจุดตรงประเด็นนะคะแล้วก็ไม่ไม,ไม่ไม่สรวนกันไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ก็ถือว่าแฮปปี้แล้วก็ตรงจุด ตรงความต้องการนะคะในใน,ในทั้งสองฝ่ายนะคะทั้งตัวอินฟลูเอนเซอร์แล้วก็ตัวผู้จ้างงานนะคะค่ะก็ก็เชิญชวนละกันให้ทุกคนสมัครกันเลยค่ะวันนี้นะคะกด r e จิสเตอเลยนะคะเดี๋ยวป้ายก็จะกดด้วย<ด>นะคะครัโคการดีๆมาแล้วเลยะสำหรับใครที่อยากเป็นอินฟลูเอนเซอร์สุดท้ายครับเชิญเลยครับมารีครับซีอีของเราต้องบอกว่าขอบคุณพี่ๆทุกคนค่ะที่มองเห็นถึง แพลตฟอร์มเอฟไอร์น้องใหม่ของเราคือมารีมองว่าอินฟลูเอนเซอร์ค่ะคืออิมแพคพาวเวอร์ที่ไม่ใช่แค่ตอนนี้แต่ในอนาคตมารีมองว่าอินฟลูเอนเซอร์จะเป็นเหมือนซูเปอร์ร์ของของโลกเลยก็ว่าได้ทุกๆมาร์เก็ตติ้งจะใช้อินฟลูเอนเซอร์ในการทำการตลาดทั้งหมดเพราะว่าอินฟลูเอนเซอร์ค่ะต้องบอกว่าเป็นเครื่องมือที่ตอบโจทย์เห็นผลไว และได้ผลอย่างทันท่วงทีจริงๆซึ่งมาเรียให้ทุกคน,นะคะ่ะที่เห็นโอกาสตรงนี้มาสมัครในแพลตฟอร์ม AF Brader กับเรามาลิมั่นใจจริงๆค่ะว่าเราจะจับมือทุกคนไปถึงเป้าหมายด้วยกันไม่ว่าคุณจะมีความฝันในรูปแบบไหนไม่จำเป็นค่ะว่าต้องอายุเท่านี้หรืออะไรยังไงไม่ว่าคุณจะเป็นใคระคะ่ะเดินมากับเราและร่วมเดินทางไปด้วยกัน มารีสัญญาค่ะว่าจะทำให้ทุกคนไปถึงฝันและไม่ทอดทิ้งแน่นอนขอบคุณค่ะต่อที่ขณะนี้กบมือขอให้ปกบมือดังที่นอีกครับแล้วก็พุณทุกคนมากๆฮะ,ะ,ะอ่ะเดี๋ยวยืนที่นึงเราถ่าย